สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ ได้มาเจอรถแทรกเตอร์ของค่าย KUBOTA ครับ MU สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้ เรียกว่าใหม่ป้ายแดงเลยครับเพิ่งแกะกล่องมาไม่นานนี้เองครับ ลงนา นาปีที่ผ่านมาในห้าร้อยกว่าไร่นะครับ ก็เป็นรถของเท่าแก่แถวเมืองไผ่ฮะนี่เดี๋ยวเรามาทักทายครับเท่าแก่ครับ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสี่ยเปาครับ นี่ครับ โอ้ วันนี้เป็นวันดีได้มีโอกาสมาดูรถนะครับ ดูรถรถรถไถนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่า รุ่นพอดีพอดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็พอดีนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะสอบถามเสี่ยเปานะ ว่าสภาพหลังจากการใช้งานแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับนี่
ใช้ดีครับรุ่นนี้
อืมไปออกเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ยคันนี้
วันที่ห้าธันวาปีที่แล้วครับ
โอ้ ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังมาใหม่เนาะ
ครับ
MU สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้นี่ มี MU ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้ MU เลย MU
MU ห้าเจ็ด MU ห้า
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าห้าครับ แต่ก็น่าจะใหญ่กว่านี้ เอ้าในเรื่องของคานเนี่ยเป็นคานของอะไรทราบไหม
อ๋อคานี้เห็นช่างศูนย์ก็ว่ามันเป็นของหกสิบ
ของเอ็มหกสิบ
M หกสิบ
โอ้คานใหญ่นะ คานใหญ่เลยทีเดียวนะครับนะ โอ้โห ใบผานตัวนี้นี่กว้างกี่นิ้วนี่ น่าจะ
เอ็ดเก้าสิบ
น่าจะไม่เก้าสิบไหมอ๋อเรามาดูบริเวณตัวรถนะครับ
ครับ
นี่ ออกศูนย์บุรีรัมย์เลยนะเนี่ย
ครับ
อืม บุรีรัมย์ราคาอยู่เท่าไหร่ป๋า
เอ่อแปดแสนเก้าหมื่นครับ
แปดแสนเก้า
ครับ
เนาะ
อุปกรณ์สามชิ้น
สามชิ้นด้วยนะครับ
แล้วก็โร
ผ่านหน้าผ่านหลัง
โรตารี่
มีของแถมอะไรไหม
แถมไม่ไม่แน่ใจจำไม่ได้
ไม่แน่ใจนะ เออ เอ่อ ระบบการใช้งานเกียร์เป็นยังไงบ้างเกียร์
คล่องครับรุ่นนี้คล่องมากครับ
เกียร์นี่เป็นระบบ synchro shutter ไหม
ใช่ใช่ครับ
ระบบเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถนะครับ มีกี่เกียร์ตัวนี้
เอ่อแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง
อ๋อ ก็เดียวกันกับพวกตระกูล L เนาะ
ใช่ครับ
เพียงว่าตัวนี้ทำมาใหญ่นะครับ ขนาดก็ใหญ่ เหมือนจะยาว เหมือนจะยาวด้วยนะ
ใช่ครับ
ช่วงยาวด้วย เอาทีนี้ก็ระบบเกียร์นะครับ โอ้ระบบเกียร์ ระบบเกียร์หลักอยู่ตรงไหน เกียร์หลัก
นี่ครับ
เอาขึ้นเลย ขึ้นนั่งนะ อืม
ตัวนี้ครับ
เกียร์หลัก โอ้ควบคุมเกียร์ฝั่ง
ฝั่งขวาขวามือครับ
ขวามือ โอ้โห เดี๋ยวดูเกียร์ก่อน ถ้าเป็นตัว L นี่จะอยู่จะอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออ จะจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่เป็นตัวนี้นี่เกียร์อยู่ขวามือนี่ใส่เกียร์ง่ายเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออ แล้วก็ระบบหน้าจอก็เรียกอะไรนะ อะไร reflective นี่แหละ <laughs> หน้าจอเป็นระบบแบบกึ่งเอ่อ manual ดิจิตอลนะครับนะหน้าจอถือว่าโอเคอยู่ครับนะตัวนี้กี่กิโลแล้วใช้งาน กี่ชั่วโมงแล้วสี่ร้อยเฮ้ยสี่ร้อยเนาะสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกว่าชั่วโมงนะครับ แสดงว่ารถใหม่นี่ยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยัง
เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วเนาะโอ้สองรอบนะอ่ะมาดูในส่วนของระบบการการนั่งครับเป็นยังไง
สองรอบแล้วครับ
มีสปริงด้วยใช่ไหมเบาะตัวนี้
มีครับมีครับเนี่ย
แบบนี้ก็ง่ายเลยเนาะง่ายกับการใช้งาน เพราะว่าเวลาไปเจอไอ้เขาเรียกว่าไอ้ดินที่มันเป็นร่องรถเกี่ยวเนี่ย มันจะมีจะมีพวกดินกระโดดเนาะ
ใช่ใช่
เวลามันมันช่วยทำให้เราไม่เมื่อยครับ ไม่เมื่อย บางคนนี่ไถไถไปนี่ไส้เลื่อนได้นะครับ แต่ว่าเบาะเบาะตัวนี้ก็ดี ปรับได้ไหม
ปรับได้แต่มันยากนิดนึง
อ๋อปรับสามารถปรับตั้งได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาน่าจะตั้งให้ระบบโอเค ไหนเอาเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยเดี๋ยวฟังเสียง
คือไม่ต้องรุ่นนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ
ตัวรถใหม่ ใช่ไหม
สตาร์ทไม่ต้องเหยียบคลัตช์
อ๋อแต่ต้องเกียร์ว่าง
ต้องเกียร์ว่าง
อ๋อแล้วเวลาใส่เกียร์ต้องเหยียบคลัตช์ไหมล่ะ
ใส่ต้องเหยียบต้อง
ต้องเหยียบเนาะแต่ว่าต้องต้องว่างครับรุ่นนี้
นี่คือ
เอา
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ
เดี๋ยวเราฟังเสียงดูครับอืมโอเคครับผม เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับอ่ะนี่คือเสียงเครื่องยนต์นะครับนะเอาเบิ้ลเสียงหน่อยอืมเบิ้ลอีกนิอ่ะอีกครั้งหนึ่งโอ้โหฝั่งนี้ครับกับรถไถของเสี่ยเปาครับเสี่ยเปาเสี่ยเปาเมืองไผ่เอายกผานหน้าเอายกผานหลังหน่อยโอ้เอาผานหน้าหน่อยนิ่มไหมผานหน้าแล้วขึ้นลงนี่เวลาเราดันดินเนี่ยนิ่มไหม smooth ไหมอ๋อ อ่ะเดินหน้าถอยหลังหน่อยอ่ะดูการ เดินหน้าถอยหลังของรถแทรกเตอร์ครับ อืม โอ้เสียง แม่ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย รถนี่ รถใหม่ครับรถใหม่ ใช้งานได้สบายเลยครับสวยๆ โอ้ล้อนี่สามารถ ล้อตัวนี้แสดงว่าปรับความ กว้างได้ด้วยเนาะ มีตัวปรับความกว้าง ของตัวล้อด้วยนะมีอะไรพิเศษไหมเอามาดูช่วงระบบช่วง เอ่อตัว แขนยกบ้างนะ
ตัวนี้จะมีตัวรับ มีตัวรับช่วย
มีอะไรนะ
รับ
รับเรียกว่าช่วยช่วยยังไง
คือไถไงให้มันเสมอ
ยก
ไม่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อมันคือเป็นตัวรักษาระดับของผานใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาที่ไปเจอดินอ่อนนะมันก็จะยกขึ้นช่วย มันไม่ให้ลึก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันจะเป็นแนวเสมอเลย
อืม
มันจะไปแบบ แต่ว่า
เออ
ก็ยังใช้ไม่ค่อยคล่องนะ
ยัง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 ไม่ค่อยคล่อง
ครับ
อ๋อซึ่งซึ่งซึ่งตัวเดิมนี่นะตัวเดิมตัวเดิมก็มีอยู่นะตระกูล L ก็มีใช้อยู่สองคัน นี่เอามาอีกคันหนึ่งอ่าแล้วคันนั้นใครใช้อ่ะ
อ๋อนะพี่ครับ
พี่นะ
ครับ
อ๋อแต่ก็ไปด้วยกันเนาะ
ครับ
สองคันนะครับ นี่ อ๋อมีตัวจากการใช้งานสองตัวนี้นี่เป็นยังไงบ้าง
อารมณ์การใช้งานเราพูดถึงอารมณ์นะเหมือน
อืม
เหมือนขับรุ่นเล็ก
อืม
แล้วไปไปกระโดดขึ้นคันใหญ่แล้วไม่อยากจะขับคันเล็กอีกเลยอะ
เลอ
อารมณ์แบบนั้นเลย
โอ้โห สุดยอดเลยครับ มันแรงต่างกันเนาะ
ครับมันต่างกันไอ้นี้แค่เหยียบแค่พันหกพันเจ็ดไถสบายเลยวิ่งกระฉูดเลยไม่ต้องเหยียบแรงเหมือนคันเล็ก
อืม อ๋อ นะ
คันเล็กใช่
อ๋อตัวนี้นะครับ
คือแรงบิด ที่รอบมันมาเร็วอะ
มาเร็วกว่า
ครับ
อืม
ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะ
ไม่ต้องติดเทอร์โบเพิ่มเนาะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยเนาะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เดิมเดิม นี่ครับ
แต่ว่า แต่อย่างว่าเลยเนาะมันจะแพ้ดินอ่อน
อืม แพ้ดินอ่อน
แพ้ดินอ่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะน้ำหนักรถ
มันเยอะ
มันเยอะ
อ๋อเออใช่ใช่มันก็ มันก็อย่างว่าแหละตระกูลใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
รถใหญ่อ่ะมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ เออความมันก็ตอบโจทย์กันได้คนละอย่างกัน ไปเจอลมหน่อยก็ถ้าจมนะก็งานเข้าเหมือนกันนะครับได้จมมาหรือยัง
ยัง
ยังนะยังยัง แพ้ดินอ่อนนะครับก็ตามตามนั้นแหละครับรถ ถ้ารถใหญ่หน่อยถ้าไปเจอดินอ่อนนะถ้าจมก็ แต่ก็ไม่จมง่ายหรอกดูไปแล้ว
ครับไม่จมง่ายครับ
ถ้าจมก็คือต้องไปจมไอ้พวกดินที่มันเป็นดินเลนดินอะไรจริงๆแบบบ่ออะไรเงี้ย ดูดูไปแล้วคันใหญ่ก็ไม่น่าจมง่ายหรอก นี่ โอ้โห สวยเหมือนกันไม่เคยเห็นนะครับเพิ่งเพิ่งเคยเห็นรุ่น อยู่ที่นี่มีใช้กี่คันในบ้านนี้
ใช้สองคัน
มีสองคัน
ครับ
โอ้ โอ้โห เดี๋ยวมาดูช่วงล่างระบบการขับเคลื่อนหน่อย มีอะไรพิเศษไหม
ก็ โอ้มันก็บอกไม่ถูกนะ
โอ้คานใหญ่ๆนะ คานผานหน้านี่ ใหญ่เหมือนกันนะครับ อืม ดีครับผมนี่ก็คือโดยรวมครับโดยรวม อาจจะไม่ละเอียดมากแต่ว่า เราได้สอบถามจากการใช้งานจริงของ คนที่ใช้รุ่นนี้นะครับ นี่ เดิมทีก็มี แอล สี่เจ็ด เนาะ
ครับ
แอล สี่เจ็ด ก็เอามาใช้อีกคันหนึ่งก็โอเค เสียเปาเสียเปา ยังไงก็ฝากฝาก น้องๆใหม่ในวงการด้วยครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้มีถ่วงหน้าด้วยเนาะ
มีครับ
โอ้โห
ดันสบายเลยครับ
เนาะ มีถ่วงหน้าด้วยนะครับ กี่กิโลเนี่ยก้อนละกิโลเนี่ย
ไม่แน่ใจ
น่าจะหนักพอสมควรกันนะ อืม ผานใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคก็ขอบคุณนะ
ครับผม
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ <laughs> ก็ ขอให้ใช้รถด้วยความระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ เฮงๆรวยๆนะครับได้ข้าวเยอะปีนี้นะครับเสี่ยเปาเอาโอเคขอบคุณมากครับอืม
ครับผมครับ